สู้ไหม สู้หรือเปล่า
เปิดคลิปมามื้อนี้พี่น้องเอ้ย อันดับแรกก็เกือบเป็นลมกันซะก่อน ไปค่ะพี่น้องขา มื้อนี้สิริก็สิพาออกนอกสถานที่ นี่เลยค่ะพี่น้องขา มื้อนี้เฮาก็สิเดินทางมาที่น้ำตกชันตราเถ พี่น้องเอ้ย สิริอยากสิบอกว่า เกือบแม่นว่าสิบ่มีแฮงเมือบ้านเนาะค่ะพี่น้องขา ไป เหตุการณ์มื้อนี้สิเป็นแนวใดก็ตามมาเบิ่งกันเลยค่ะ แต่มาฮอดแล้วคนก็หลายอยู่เด้พี่น้อง เบิ่งจากรถจอดแล้วก็คงสิคาดการณ์ได้ว่ามื้อนี้คนก็สิมาน้ำตกกันหลายอยู่ น้ำตกหม่องนี้สิริกับคุณสาก็หาแต่มาเทื่อแรกเด้อพี่น้อง สิริเองก็บ่รู้ว่าเขาขับรถขึ้นไปอีกขั้นได้แหมพี่น้องเอ้ย พากันจอดรถไว้ตังล่าง พอขึ้นมานี่เขาขับรถขึ้นมาบักหลาย โอ้ ตุยตุยพี่น้องตุย สิริเกือบตุยกันแล้วค่ะ เกือบเป็นลมไหมคะพี่น้องคะ ย่างขึ้นเขามาแบบว่าบ่ค่อยได้ออกกำลังกายปานใดหั้นแหม โอ้ย ดนๆได้ย่างเทื่อพี่น้องเอ้ย สวอยจนว่า อันว่าปกติแล้วอยู่โรงงานก็ย่างเด้พี่น้อง หากแต่ว่าบ่ได้ย่างขึ้นเขาแบบนี้หั้นแหม มันย่างในทางเลียบหั้นเนาะ พอมาย่างแบบนี้ โอ้ย พี่น้อง เกือบสิแม่นว่าสวอยคักเด้อ แล้วขึ้นมาฮอดก็บ่ฮอดเด้ บาดนี้ต้องย่างลงเขาอีกไปค่ะ เพื่อสิไปหาน้ำตกกันเนาะ แล้วบาดนี้สิริก็อยากสิบอกว่าย่างขึ้นมานี่ก็บ่มีน้ำขายเด้อพี่น้อง ต้องลงไปน้ำตกพุ้นจั่งสิมีน้ำขาย โอ้ย พี่น้องเอ้ย สิรินี่ก็คิดในใจว่า โอ้ย กูมาหยังน้อ เมื่อยปานนี้ พอแต่พากันย่างลงมาได้ประมาณ 300 เมตรก็ฮอดน้ำตกกันแล้วค่ะ ก็สิเห็นป้ายยินดีต้อนรับหม่องนี้ล่ะพี่น้อง ลงมาฮอดข้างล่างนี่คนก็ถือว่าหลายคักเด้อพี่น้องมื้อนี้ น้ำตกที่เฮามามื้อนี้ก็สิอยู่อำเภอศรีราชาเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ก็สิห่างจากอำเภอพานทองกะหลายเติบอยู่ กะจักแม่นว่าห่างกันจักโลเนาะค่ะพี่น้องค่ะ สิรินี่ก็ลืมคาวนี่ก็ได้ ฮู้แต่ว่าไปมื้อนี้เกือบเป็นลมกันเลยค่ะ พอแต่มาเช็คอินหม่องป้ายจักหน่อย สิริก็ย่างหาร้านน้ำกันเลยค่ะพี่น้อง บ่ไหวแล้ว ตอนนี้รู้สึกว่าร่างกายต้องการน้ำบักคักเลยค่ะ ในส่วนบรรยากาศของน้ำตกก็สิประมาณนี้กันเลยค่ะ อันนี้ก็บ่แม่นน้ำตกเด้อพี่น้อง โอ้ย ก็น้ำตกอยู่หั่นล่ะพี่น้อง เว้าผิด อันนี้ก็บ่แม่นหม่องที่น้ำตกมันไหลหั้นแหม อันนี้สิริเนี่ยอยู่ตีนเขากันเลยค่ะ ในส่วนของน้ำตกนี่ต้องย่างขึ้นเทิงไปอีก แต่ว่าตอนนี้บ่ไหวแล้วค่ะพี่น้อง สวอยคักเด้อ มื้อนี้ก็เลยสิเลือกนั่งข้างล่างนี่แหละค่ะพี่น้อง เอาที่มันง่ายแล้วก็บ่เมื่อยเฮานำเนาะ นี่บรรยากาศน้ำตกตีนเขาก็สิประมาณนี้กันเลยจ้า น้ำก็บ่ถือว่าแฮงปานใด น้ำก็ยังเป็นทรงหน่อยอยู่เนาะค่ะพี่น้องค่ะ นี่เลยบรรยากาศก็เย็นได้อยู่เด้อค่ะ นอนเอาขาจุ่มน้ำเย็นๆเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เบิ่งคุณสาของเฮาติงคิงสำบายใจเสิบ สำหรับแผนมาน้ำตกมื้อนี้ก็ปุ๊บปั๊บหั้นเด้พี่น้อง ก็บ่ได้เตรียมหยังมาเลย วันหยุดแค่ออกมากินข้าวทางนอกก็ว่าสิกลับห้องคืน บัดนี้ก็เลยถามกันว่าเฮาสิไปไสกันดีบ่ สาเพิ่นก็เลยบอกมาว่าไปเฮาลองไปน้ำตกกันเบิ่งแหน่ ทริปมาน้ำตกของเฮามื้อนี้ก็สิเป็นทรงปุ๊บปั๊บกันแหน่จักหน่อย หลังจากนั่งเล่นเอาขาจุ่มน้ำกันได้สักพักก็สิพากันเมือแล้วล่ะพี่น้อง ตอนขึ้นมานี่ก็ต้องนั่งรถเด้พี่น้อง ก็ย้อนว่าย่างบ่ไหวล่ะค่ะ เบิ่งสภาพของเฮาพี่น้องเอ้ย สวอยคัก ในส่วนของคุณสาก็บ่เป็นหยังเลยค่ะ เพิ่นว่าชิลๆค่ะมื้อนี้ แต่ในส่วนของสิริ โอ้ย พี่น้องเอ้ย คันว่าปีนป่าปีนเขานี่ก็อย่าชวนกันเด้อ บ่ไหวอีหลีค่ะพี่น้อง สำหรับทริปมื้อนี้ก็สิจบไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะ มาก็บ่มีหยังดอกพี่น้อง นอกจากได้ความเมื่อย